สวัสดีครับมาพบกับกระดานที่หนึ่งการแข่งขัน หมากฮอสออนไลน์นะครับ ในแอปหมากฮอสขั้นเทพ คราวนี้เราเดิน สามตัวเรียง พบกับ ไม่รู้จะอีปุ้มหรือมาตรฐานดี ฝั่งสีนู้นอ้าวเป็นอีปุ้มนะครับ เป็นอีปุ้ม ขึ้นมาตรงนี้เราก็ต้องหลบก่อนหลบการต่อสองนะครับ หลบการต่อสองทีนี้เราก็ไป เพื่อจะไปตัดหางเขา เขาขึ้นมาแล้ว แบบนี้เราตัดก่อนเลยนะครับตัดหางก่อนเลย ขึ้นไปตรงนี้ ขึ้นมาเตรียมเขาจะยิงสองเราสิบเก้าสิบห้า ช็อตนี้เรา เราเดินเบียดเลยดีกว่าเบียดเข้ากินเลย ให้เขาต่อ บังคับให้เขาต่อ เราขึ้นไปเตรียมไปเข้าฮอต เขาอาจจะพุ่งมาที่หมายเลขสิบเอ็ด เดี๋ยวคอยดูเนาะ อ่าไม่มานะครับไม่มา ถ้าไม่มาเราก็ลงไปเลย เตรียมไปเส้นเข้าฮอต อาจจะเข้าฮอตได้เร็วกว่า กันไว้ก่อนดีกว่า กันเดินสามมาเจ็ดกันไว้ก่อน ไม่ให้เขาบีบขึ้นมาต่อได้ คือถ้าเขาขึ้นมาค้ำหมายเลขสิบเขาจะสามารถต่อ เก้ามาหกได้ง่ายๆนะครับ เข้าฮอตง่ายเกินไป จังหวะนี้เรา เรามาจับโครงการเราจะมาจับกินฟรีตัวนี้ดีกว่า ตัวหมายเลขสิบห้านะครับ เราไปเข้าฮอตทางนี้ดีกว่า อ่านะครับมาแล้ว จับกินฟรีเลย มาคอยดูนะครับ วิดีโอชุดนี้เราจะเล่นกันสี่เกมเช่นเดิมนะครับ กินฟรีไป ค่าฮอตไม่เอ่ย ถ้าค่าเสียเปรียบเรานะครับอันนี้อย่างนี้เสียเปรียบเลย อันนี้ก็ กันตัวนี้ก่อน เสร็จแล้วก็ ล็อกอย่างนี้เลยเรียบร้อยนะครับ อ่ากระดานที่หนึ่งเราชนะไป มาชมกระดานที่สอง มาแล้ว ลักษณะเหมือนจะเล่นห้าแต้ม งั้นเราขึ้นตัวนี้ไป ถ้าเขาเดินแปดสิบสองให้เราไปหมายเลขสิบเก้าเลยนะครับเอาไม่มา เขาต่อตัดข้างนะครับ ต่อตัดข้าง ถ้าขึ้นมาสิบห้านี่โดนร่มนะไม่มานะครับ ไม่มาไม่มา ขึ้นไป เป็นรูปแบบตัดข้าง ขึ้นไป พุ่งขึ้นมาเลยทีนี้ ไปครับ ก็ถือว่าเขาเดินได้ดีนะครับ คู่แข่งท่านนี้ แต้มนี้เล่นได้ คมเลย เดินขึ้นมาแล้ว ต่อขึ้นไป ต่อยัดขึ้นไปเลย เบียดขึ้นไป เส้นให้กินฟรีก่อน แล้วค่อยเบียดกินฟรี ลักษณะนี้เขาจะ ไปเราจะมีโอกาสเข้าฮอตสองตัว มากกว่าเขา เข้าฮอตเตรียมฆ่า หลบปุ๊บ ไปนี่เตรียมยิงสอง หมายเลขสี่ ยิงสองสิบไปเจ็ดเตรียมยิงสอง เขาหลบแล้ว เขาหลบไปเข้าฮอตนะครับเนี่ยตัวนี้แหละ ทำให้เราได้เปรียบตรงที่ว่าเราเข้าฮอตสองตัวก่อนนะครับ ตอนนี้ยังเข้าไม่ได้ หลบมานี่ก่อนให้ เพื่อให้ทางหมายเลขหกเข้าฮอตได้นะครับ เราไปเข้าหมายเลขสองเราจะโดนฆ่าฮอต เราเข้าหมายเลขหนึ่งทีนี้เราล็อกเลย ถ้าเราฆ่าฮอตหมายเลขนี้ได้ ก็เท่ากับว่าเราชนะเลยนะหมายเลข ยี่สิบหกเนี่ย เพราะเขาเหลืออยู่แค่สองตัวฝั่งโน้น แล้วก็ฆ่าเลยครับ ฆ่าเลยง่ายๆเลยชนะเลยนะครับ <coughs> เรียบร้อยนะครับ สองกระดานแรกชนะหมด มาดูกระดานที่สามที่สี่นะครับอ๋อ เป็น น้องๆ เอฟ ซี ที่ดูไลฟ์สดประจำนะครับ ไลฟ์สดประจำ เวลาเร็วเหลือเกิน ถ้าเดินเร็วแบบนี้อาจจะเป็นหกเกมนะครับ ขึ้นกองโจรไปก่อนสิขึ้นกองโจร ไปครับ ตรงนี้ต้องหลบออกเขายิงสอง ส่วนมากจะเดินสิบเก้า สิบหกแต้มนี้ นะครับ เคยเห็นเขาเดินนะ เบียดให้เราออกข้างแล้วก็เดินสิบเก้า สิบหก เพื่อ ตวัดสองเรา ไม่รู้ว่าคนนี้จะทำไหม กำลังครุ่นคิดอยู่ ทำจนได้นะครับ ทำสองตัวนี้จนได้ งั้นเราก็เข้ากิน กองโจรนะครับกองโจร เบียดมาเข้าฮอตเรา หลบตัวนี้เสมอนะครับตัวนี้เป็นแต้มเสมอนะ ถ้าฝั่งความเดินดีที่สุดก็เสมอได้เช่นกัน เรากินไปตรงหมายเลข ยี่สิบแปด แล้วเขาก็เข้ามานี่ เราเดิน ยี่สิบ ยี่สิบสี่ให้เขาเข้าฮอตเลย ยี่สิบสี่ ยี่สิบเจ็ดเพื่อเส้น กินไหนก่อนดี ถ้ากินตรงนี้ เราหนีเข้าฮอตนะครับ ตัวนี้หงายเริ่มได้เปรียบ หงายมีห้านะ หงายมีห้าคว่ำมีสี่ คราวนี้หงายเหนื่อยหน่อยละทีนี้ <laughs> เหนื่อยหน่อยออกต้องออกแรง ลงมา จับกินฮอตก่อนเตรียมฆ่า โดนฆ่าทุกทางนะครับไม่ว่าจะไปทางไหน มาทางหมายเลขสี่ก็โดนสามมาแปด มาทางหมายเลขสองก็โดนสามมาเจ็ด มาทางหมายเลขสิบแปดก็โดนสิบสิบห้า โดนฆ่าหมดเลยครับ ตัวนี้ฮอตเหนื่อยแล้ว มาคว่ำ อ้าวยอมให้กินนะครับ ไม่หนีซะด้วย โยกเป็นหมายเลขยี่สิบเหมือนเดิม มานี่ เราก็ดักนี่เลยง่ายๆอันนี้ชนะรวดเลยนะครับทีนี้ ชนะเลย เรียบร้อยครับกระดานที่หนึ่ง มาถึงกระดานที่สอง ในกระดานที่ ที่สองของเกมคู่นี้แต่ว่าเป็นกระดานที่สี่นะครับ คู่แข่งขึ้นมา เราเล่นสวมบทเป็นมาตรฐานนะครับฝั่งคว่ำ เขาขึ้นเป็นดาวเหนือ ถ้าเขาเดินแปดมาสิบสอง ผมว่าจะยอมทุ่มทุนสร้าง เดินสิบเก้า สิบห้าให้กินสองแล้วเดินสิบแปด สิบสี่นะครับเพื่อทะลุเข้าฮอต ถ้าเขาเดินแปดสิบสองนะ แต่ไม่รู้ว่าอยากจะชนะหรือเปล่าแต่ได้แต่เราได้เข้าฮอตแน่ๆแหละนะครับ ทุ่มทุนสร้างหน่อย ไม่เดินนะครับ งั้นก็ไม่ได้ชม ไม่ได้ชมแต้มนี้ ไปครับ เบียดเข้าฮอตไปก่อน เขาก็น่าจะกินละคนละตัวสิบ สิบสี่ สิบ สิบสี่ไป เข้ากินหนึ่งตัว หนีมา ไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ไปครับ มานี่ ฮอตขยับไม่ได้นะครับฝั่งไหนขยับโดนฆ่าหมด จับยี่สิบห้าไม่ได้จับยี่สิบหกไม่ได้จับยี่สิบสามโดนฆ่า จับสิบเก้าก็โดนฆ่า ตัวนี้ฝั่งหงายเดินได้แค่เบี้ยตรงมุมซ้ายมือ นั่นแหละครับเดินได้ตัวเดียวนั่นแหละ เราพยายามจะต้อน ฮอตเพื่อฆ่าฮอตนะครับ เราอาจจะให้ฮอตกินสองเลยก็ได้ เดินยี่สิบเจ็ด ยี่สิบสามให้กินไปตกหมายเลขสิบ แล้วเอาเราเอาฮอตของเรากิน ไปตกหมายเลขเจ็ดเพื่อยึดแนวเส้นนั้นนะครับ ถ้าเขาเดินหกมาเก้านะ เราจะคุมสามหมากตรงมุมได้เลยนะครับ อ่าคู่แข่งเส้นเลยครับเพื่อหนีฮอตจากตรงนี้ไม่ให้โดนต่อนะครับ นู่นเลยเขาลากไปไกลเลย พอลากไปไกลปุ๊บ เราไปเข้าฮอตทางนั้นไปเข้าฮอตอีกตัวหนึ่ง ยังไงเราก็ได้เปรียบแล้วครับตอนนี้ เขาทำอะไรได้ไม่มากนะครับ ก็ต้องเดินฮอตแล้วแหละทีนี้ <laughs> ต้องขยับฮอตออกมาก็โดนฆ่าสิบหกก็โดนฆ่า สิบเก้าก็โดนยี่สิบสามก็โดนกินยี่สิบหกก็โดนฆ่า สามสิบก็โดนฆ่านะครับโดนหมดเลย อันนี้อันนี้ก็โดนอยู่แล้วนะครับ อันนี้เราจะต้องจับ ถ้ามาจับนี่เราก็จับ อย่างนี้ กินมานี่นะครับ ต่อมา เปิดกิน กินไป ไป สุดยอดนะครับเขาส่งสติกเกอร์มา ขอบคุณมากๆครับ สำหรับหมากฮอตสี่เกมขอบคุณครับ